ตอนที่สี่สิบแปด ผลิตสินค้า เหล่าจางเดินกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบ อันที่จริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องถามซู่เหยียนเลย เพราะเธอไม่สามารถทำอะไรได้หากเขาผลิตและขายงานออกแบบของเธอ สมัยนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสิทธิบัตร เพียงแต่เขามีหลักการของเขา เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองทำเช่นนั้น เหล่าจางเชื่อว่าความน่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นสิ่งที่พ่อแม่สอนมาตั้งแต่เขายังเด็ก ด้วยเหตุผลนี้ คนงานในโรงงานของเขาจึงไม่ทอดทิ้งเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด สิ่งที่ซู่เหยียนเสนอมานั้นน่าดึงดูดใจอย่างมาก การจำนองบ้านควรเป็นทางเลือกสุดท้าย นั่นเป็นบ้านของพวกเขา เป็นที่พักพิงสุดท้ายในชีวิต หากแม้แต่บ้านยังสูญเสียไป ภรรยาและลูกๆของเขาก็จะไม่มีที่ให้อยู่แล้ว ตัวเขาเองจะร่อนเร่ก็ไม่เป็นไร แต่จะปล่อยให้ภรรยาและลูกๆกลายเป็นคนไร้บ้านไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเขาเลือกทำงานกับซู่เหยียน เธอจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด เขาไม่จำเป็นต้องเอาบ้านไปจำนอง เขาไม่ต้องรับความเสี่ยง เหล่าจางไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธความร่วมมือครั้งนี้ ซู่เหยียนคิดไว้แล้วว่าเหล่าจางต้องเห็นด้วยกับข้อเสนอของเธอ ทั้งสองนัดกินข้าวกันกลางวันและเซ็นสัญญากันในวันรุ่งขึ้น บ่ายวันนั้นพวกเขาไปตลาดเพื่อเลือกซื้อวัสดุและผ้า เริ่มแรกซู่เหยียนให้ผลิตชุดสีแดงและสีดำสำหรับผู้หญิง เพราะชาวจีนชอบสีแดงมากและเป็นสีที่ขายดีที่สุด ต่อมาเธอได้เพิ่มสีเทาและสีดำสำหรับผู้ชาย ซึ่งก็น่าจะพอขายได้ ตอนนี้พวกเธอกำลังจะขายส่ง หากมีสีให้เลือก แค่ไม่กี่สีก็คงไม่ได้ เธอจึงเพิ่มสีชมพูอ่อน สีเขียวและสีม่วงสำหรับสไตล์ของผู้หญิง และเพิ่มสีน้ำเงินสำหรับผู้ชาย ทั้งหมดนี้เป็นสีที่ผลิตเพื่อใช้ในการค้าส่ง ส่วนสีอื่นๆ อีกสองสามสีผลิตเพื่อใช้เป็นตัวอย่างเท่านั้น ชุดแต่ละสีจะมีสี่ขนาด แต่ละขนาดทำการผลิต สองร้อย ชุด รวมเป็น หกพันสี่ร้อย ชุด เมื่อบวกกับสินค้าตัวอย่างสีอื่นๆ จะเป็น หกพันห้าร้อย ชุด ค่าวัสดุราว สามหมื่นถึงสี่หมื่น หยวน และเงินจำนวนนี้จ่ายโดยซู่เหยียนทั้งหมด จะมากเกินไปไหม เหล่าจางลังเล เมื่อเห็นซู่เหยียนจ่ายเงินโดยไม่กระพริบตา ไม่เป็นไร ถ้ามันมากเกินก็เอาไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายที่ร้านฉันก็หมดแล้ว นี่คือความมั่นใจของซู่เหยียนว่าชุดที่ตัวเองทำไม่ล้าสมัยแน่นอน พอถึงตอนสิ้นปีและต้นปี เธอจัดโปรโมชั่นสักสองสามงานก็จะขายสินค้าออกไปได้ คุณยังมีลูกค้าเก่าอยู่หรือเปล่า ลองโทรหาพวกเขาดูหน่อยว่าพวกเขาสนใจไหม ลูกค้ารายย่อยคงจะรับสินค้าแค่ไม่เท่าไหร่ เหล่าจางพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย ครั้งหนึ่งเขาเคยทำเสื้อผ้าแบบสมัยนิยมมาก่อน น่าเสียดายที่มันอยู่ในตลาดได้ไม่นาน ก็ไม่ได้รับความนิยมแล้ว มีหลายรายที่ซื้อสินค้าจากเขาอยู่พักหนึ่ง แล้วหันไปซื้อจากโรงงานอื่น ถึงยังไงก็คงมีสายสัมพันธ์กันอยู่ ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นทรัพยากรที่มีในมือ คุณลองติดต่อไปดูนะคะ ทันใดนั้นซู่เหยียนก็ตระหนักว่าโรงงานของเหล่าจางไม่มีพนักงานขาย ใครเคยเป็นผู้รับผิดชอบการขายคะ ภรรยาของผมเอง เธอเกิดเธอเคยเป็นพนักงานที่ร้านค้าของโรงงานมาก่อน เธอรู้วิธีทำเสื้อผ้าและรู้จักผู้คนมากมาย ลูกค้าเก่าของเราหลายคนถูกแนะนำโดยเธอ เหล่าจางพูดถึงภรรยาด้วยความภาคภูมิใจ มองไม่ออกเลยว่าจะรักภรรยาขนาดนี้ ริมฝีปากของซู่เหยียนโค้งขึ้นเล็กน้อย แล้วเราจะให้ภรรยาของคุณมาเป็นพนักงานขายใหม่ได้ไหม แน่นอนว่าเราต้องจ่ายเงินเดือนให้เธอ โรงงานของเราเองไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนหรอกคะ เหล่าจางกล่าวขณะโบกมือ นั่นไม่ใช่ปัญหา ลูกชายของผมเรียนชั้นมัธยมแล้ว ภรรยาของผมจึงมีเวลาว่างมาก เธอกลับมาทำงานได้ ตอนนี้เรากำลังทำงานร่วมกัน ควรพูดคุยเรื่องเงินให้ชัดเจนจะดีกว่า พูดคุยกันให้ชัดเจนตั้งแต่แรก จะได้ไม่มีความขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นในภายหลัง ด้วยเงินเพียงไม่กี่ร้อยหยวน ซู่เหยียนรู้สึกว่าตนเองต้องชัดเจนในเรื่องนี้ เอาอย่างนี้เถอะ เราจะจ่ายเงินเดือนให้อาซ้อหนึ่งร้อยหยวนต่อเดือน ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการสั่งซื้อครั้งแรก และ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเก่าที่กลับมา คำสั่งซื้อจากร้านค้าที่เธอหามาจะถูกนับเป็นค่าคอมมิชชั่นทั้งหมด แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไม่แปลกใจที่เธอประสบผลสำเร็จในธุรกิจเร็วขนาดนี้ เหล่าจางรู้สึกว่าการทำงานกับซู่เหยียนจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก นอกจากนี้ฉันจะไปคุยกับผู้ค้าส่งสองสามราย ตอนที่ฉันไปหางโจวคราวหน้า ถ้าเราสามารถขายเสื้อผ้าให้พวกเขาได้ การสั่งซื้อก็จะมากยิ่งขึ้น เหล่าจางลังเลเล็กน้อย ถ้าเราขายให้พวกร้านค้าส่งแล้วก็ เขาจะเอาแบบของเราไปทำเองหรือเปล่า มีความเป็นไปได้มาก แต่คุณก็รู้เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มว่า ถึงเราจะไม่ขายให้กับผู้ค้าส่ง ถ้าการออกแบบดีก็จะถูกคัดลอกภายในไม่กี่วัน แต่ก็ต้องใช้เวลากว่าที่พวกเขาจะลอกแบบของเราได้ ดังนั้นเราต้องทำเงินให้มากในขณะที่เราเป็นเพียงเจ้าเดียวที่มีขาย ซู่เหยียนเคยคิดเรื่องนี้มานานแล้ว จีนเป็นประเทศลอกเลียนแบบ ไม่ว่ายังไงของ ขอแค่เป็นของที่ทำเงินได้สักหน่อยก็จะถูกลอกเลียนแบบทันที แล้วนี่เป็นแค่เสื้อผ้าในฤดูใบไม้ร่วงที่ไม่ได้ใช้เทคนิคมากนัก ใครๆก็สามารถถอดแบบออกจากการมองได้ เธอเชื่อว่าแค่เปิดตัวชุดไม่ถึงสัปดาห์ก็จะมีไปทั่วทุกหัวถนนแล้ว ความจริงก็คือถ้าเธอมีทุนเพียงพอก็สามารถจดทะเบียนสินค้าและทำโฆษณาทางทีวีและหนังสือพิมพ์จากนั้นก็จะกลายเป็นแบรนด์เสื้อผ้าในประเทศที่เป็นที่รู้จักทันที น่าเสียดายที่การทำแบบนั้นต้องใช้กำลังคนและเงินจำนวนมาก ช่างเถอะ อย่าเพิ่งคิดให้มากเลย ฉวยโอกาสเปิดตลาดและทำเงินก้อนโตขึ้นมาก่อน อย่างน้อยก็ใช้เป็นเงินเก็บเพื่อทำทุนต่อไป วันเสาร์ซู่เหยียนวางแผนจะไปหางโจวเพื่อซื้อสินค้า ทว่าซิ่วซิ่วขอหยุดในวันพรุ่งนี้ ซู่เหยียนจึงต้องรีบกลับมาในตอนเช้า แต่สุดท้ายพอตกบ่ายซิ่วซิ่วก็บอกว่าจะไม่หยุดพักแล้ว เฉินเฟยเป็นสถาปนิก เวลาของเขายืดหยุ่นมาก ส่วนพ่อแม่ของฉันก็ไม่มีงานให้ทำมากนัก พวกท่านจึงอยู่บ้านเกือบตลอดเวลา เราก็เลยเปลี่ยนเป็นวันจันทร์แทน ดังนั้นคุณกลับมาช้าหน่อยก็ได้ค่ะ จางหัวซิ่วอธิบาย นี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับซู่เหยียน เพราะเธอวางแผนจะเดินรอบๆตลาดค้าส่ง และนำตัวอย่างไปโปรโมท มันจะดีมากถ้าสามารถเปิดตลาดได้ กลุ่มผู้หญิงที่เคยไปด้วยกันทำการกีดกันซู่เหยียน พวกเธอไม่ได้เรียกซู่เหยียนไปซื้อสินค้าด้วยกันนานแล้ว ซู่เหยียนเองก็ไม่ได้ติดต่ออีกฝ่าย เธอโทรหาคนขับรถโดยตรง ขอโทษด้วยผม ทางผมมีคนจองแล้ว ซู่เหยียนแอบรู้สึกเสียดาย แต่เนื่องจากคราวนี้เธอไม่รีบร้อน จึงคิดจะนั่งรถไฟไปหางโจวในวันรุ่งขึ้น ทว่าดูเหมือนเธอจะได้ยินเสียงผู้ชายอีกคนจากอีกฝั่งกำลังพูดอะไรบางอย่างกับคนขับ เพราะจู่ๆเสียงคนขับก็เปลี่ยนไปและพูดว่า คนที่ผมจะพาไปคราวนี้คุณก็รู้จัก เขาคือผู้ชายคนเดียวกับที่เคยร่วมแชร์รถกับคุณเมื่อครั้งก่อน เขาบอกว่าให้คุณไปด้วยได้ คุณจะไปไหม ถ้าคุณสนใจไปด้วย ผมจะไปรับ ไปสิคะ ฉันจะรอคุณที่ถนนฟู่เฉียน ซู่เหยียนไม่คิดว่าจะเป็นผู้ชายคนนั้น ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ซู่เหยียนต้องไปซื้อสินค้าเกือบทุกสัปดาห์ จริงๆและเทียนเป่าเคยชินแล้ว จึงไม่ต้องให้ซู่เหยียนกำชับอะไรมาก ทั้งสองก็สามารถดูแลตัวเองได้ แต่ซู่เหยียนยังคงเป็นห่วง จึงคอยย้ำเตือนพวกเขาอีกรอบ ก่อนจะหิ้วถุงเสื้อผ้าขนาดใหญ่ เดินลงไปชั้นล่างเพื่อรอรถ ไม่นานรถคันเล็กก็มาหยุดตรงหน้า คนที่นั่งอยู่ตำแหน่งข้างคนขับก็คือฟางเจ๋อหวี่ น่าแปลกที่ฟางเจ๋อหวี่พยักหน้าให้เธอในวันนี้ เออ ขอบคุณมากค่ะ ซู่เหยียนกล่าวขอบคุณเสียงเบา พวกเขาไม่ได้พูดจากันตลอดทาง พอใกล้ถึงหางโจว ซู่เหยียนจึงค่อยบอกว่า คนขับรถคะ คราวนี้ฉันไม่กลับพร้อมพวกคุณนะ วันนี้ฉันมีธุระเยอะมาก ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมไม่รอนะ คนขับรถพยักหน้า ให้ฉันจ่ายเงินในส่วนของฉันก่อนนะคะ ซู่เหยียนนับเงินแล้วยื่นให้คนขับ ไม่ต้องครับ รถเที่ยวนี้คุณฟางเหมาแล้ว ถ้าจะจ่ายก็จ่ายให้คุณฟางเถอะ ไม่ต้องหรอก เป็นทางผ่านอยู่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ซู่เหยียนได้ยินฟางเจ๋อหวี่พูดประโยคยาวๆ เสียงของเขาช่างไพเราะเสนาะหู ไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณจะเหมารถแล้ว แต่เมื่อฉันนั่งมาด้วยก็ต้องช่วยเงินคุณ คุณรับเงินไว้เถอะนะ พอเขาปฏิเสธไม่ยอมรับ ซู่เหยียนก็ยัดเงินใส่หน้าอกของเขาก่อนที่จะลงจากรถ ขอบคุณมากค่ะ ไปก่อนนะคะ ฟางเจ๋อหวี่มองไปที่ซู่เหยียนและยอมรับเงินแบบเงียบๆ คุณฟาง นี่ ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ หลังจากแย่งซื้อสินค้าเสร็จแล้ว ซู่เหยียนก็นำตัวอย่างสินค้าไปให้ผู้ค้าส่งสองสามรายที่ตนคุ้นเคย ส่วนร้านค้าที่มีโรงงานเป็นของตัวเอง ซู่เหยียนจงใจหลีกเลี่ยง เพราะถ้าพวกเขามีโรงงานของตัวเอง พวกเขาก็แค่เลียนแบบจาก และผลิตสินค้าเองจะดีกว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ซู่เหยียนไม่คิดจะติดต่อกับร้านค้าประเภทนี้ตั้งแต่แรก มีเถ้าแก่เนี้ยอยู่สองสามคนที่เป็นเพียงผู้ค้าส่ง คุณเปิดโรงงานของตัวเองแล้วเหรอ เถ้าแก่เนี้ยคนหนึ่งที่สนิทกับซู่เหยียนถาม ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนฉันมีโรงงาน ฉันก็เลยช่วยเขาขาย พวกเราแค่ฝากขาย คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินสต็อกสินค้า หากใครชอบคุณก็โทรมา และเราจะส่งสินค้าให้ทันที หรือจะให้ส่งถึงลูกค้าก็ได้ คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีรายได้เข้าร้าน พอซู่เหยียนพูดอย่างนี้เถ้าแก่เนี้ยก็ตกลงทันที ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย อยากฝากก็ฝากไปสิ ถึงยังไงก็ไม่เกะกะที่ทางอยู่แล้ว ดูแล้วน่าจะขายได้นะ ราคาโรงงานหรือเปล่า ขายส่งเท่าไหร่ ขายปลีกเท่าไหร่ เถ้าแก่เนี้ยถามตรงๆ ทุนอยู่ที่เจ็ดหยวน เมื่อรวมค่าแรง ค่าวัสดุ ค่าเช่า และค่าสาธารณูปโภค หลังจากพูดคุยกับเหล่าจาง พวกเธอก็ตัดสินใจตั้งราคาโรงงานอยู่ที่สิบสามหยวน หากซื้อเป็นจำนวนมากลดได้ต่ำสุดสิบสองหยวน ราคาขายส่งอยู่ที่สิบแปดหยวน และสามสิบห้าหยวนสำหรับขายปลีก นั่นคือสิ่งที่ทั้งสองตั้งใจเอาไว้ แต่ในความเป็นจริงอาจไม่สามารถกำหนดราคาขายส่งและราคาขายปลีกได้อย่างที่คิด ราคาโรงงานค่อนข้างสูง เถ้าแก่เนี้ยเอ่ยอย่างลังเล คุณลองดูคุณภาพก่อนสิ เราผลิตในเกรดระดับกลางถึงสูง ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะพบได้ในแผงขายริมถนน สินค้าของคุณก็อยู่ในเกรดระดับกลางถึงสูงเหมือนกัน คุณคงไม่ชอบสินค้าเกรดต่ำ นอกจากนี้คุณก็ไม่ต้องจ่ายเงินล่วงหน้าเลย ซู่เหยียนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ได้ ฉันเอาอย่างละห้าชุด เถ้าแก่เนี้ยกัดฟันพูด ทว่าซู่เหยียนมีชุดไม่ครบห้าชุด เพราะเธอไม่สามารถแบกของมาด้วยมากนัก เธอจึงจัดเสื้อผ้าให้อีกฝ่ายชุดละสี จากนั้นก็โทรไปหาเหล่าจางเพื่อให้เขาส่งสินค้ามา ซู่เหยียนใช้วิธีขายแบบเดียวกันให้ร้านค้าส่งระดับกลางระดับสูงหลายแห่ง ก่อนที่เธอจะซื้อสินค้าเพิ่มเติมให้ร้านค้าของตัวเองเรียบร้อย ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว ซู่เหยียนเห็นคนขายของริมถนนด้านหลังตลาดมากมาย มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ข้าว แป้งทอด หมั่นโถว ซาลาเปา และอีกหลายอย่างให้เลือก คนจีนฉลาดมาโดยตลอด เมื่อเปิดประเทศแล้ว พวกเขาก็สามารถหาทางร่ำรวยได้เสมอ ซู่เหยียนไม่ได้กินอาหารจากคนขายริมถนนมานานแล้ว เธอเลือกร้านที่ดูค่อนข้างสะอาด และสั่งก๋วยเตี๋ยว ปรากฏว่ามีรสชาติดีทีเดียว จากนั้นเธอก็พบจุดที่สามารถงีบหลับได้ก่อนจะกลับไปที่ร้านค้าอีกครั้งในช่วงบ่าย มีเพียงไม่กี่ร้านเท่านั้นที่ขายชุดในฤดูใบไม้ร่วงของเธอออกไป ผลลัพธ์ไม่ดีอย่างที่คิด ซู่เหยียนตัดสินใจค้างคืนที่หางโจวเพื่อดูสถานการณ์อีกครั้งในวันรุ่งขึ้นก่อนจะเดินทางกลับ